แสดงว่าชั้นตาด้านซ้ายเนี่ยมีชั้นตาอยู่ แต่ว่าเป็นชั้นตาที่ค่อนข้างต่ำทำให้หนังด้านบนเนี่ยลงมาปกคลุมทำให้มองไม่เห็นชั้นตาหรือว่าชั้นตาหลบใน ถ้าถามว่าทำไมผู้ชายถึงต้องทำตาสองชั้น ถ้าไม่ทำจะมีปัญหาในระยะยาวอย่างไรบ้างลองมาฟังคลิปนี้ให้จบกันครับ สวัสดีครับ ผมหมอเจนายแพทย์อนุชิตอดิโรจนานนท์นะครับศัลยแพทย์ตกแต่งประจำดิอาทคลินิกนะครับ วันนี้นะครับจะมาแชร์นะครับถึงปัญหาของผู้ชายนะครับเรื่องของการทำตาสองชั้นว่าว่าทำไมถึงต้องทำนะครับ ปัจจุบันนะครับในคนไทยเนี่ยมากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับก็จะมีปัญหาเรื่องของตาอยู่แล้วนะครับ ปัญหาเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไปนะครับตามแต่ละบุคคลนะครับบางคนเนี่ยปัญหาน้อยนะครับตั้งแต่ชั้นตาซ้อนชั้นตาไม่เท่ากันหางตาตกครับไปจนถึงปัญหาที่มากขึ้นเช่นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงทำให้ตาดูง่วงตาปรือครับพวกนี้เนี่ยอาจจะทำให้คนไข้เนี่ยดูมีอายุมากขึ้นได้ ถ้าถามว่าไม่ทำล่ะแล้วจะเกิดอะไรขึ้นปัญหาเหล่านี้เนี่ยมันก็จะสะสมครับเป็นระยะเวลานานแล้วก็ปัญหาเนี่ยมันจะชัดเจนมากขึ้นครับเช่นนะครับคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของชั้นตาเนี่ยเล็กๆ ถ้าเกิดเวลาผ่านไปหนังตามันยืดมากขึ้นเนี่ยมันก็จะกลายเป็นชั้นตาหลบในแบบนี้ครับตาดูหวานๆเนี่ยก็จะกลายเป็นตาตี่ได้นะครับพวกนี้เนี่ยก็เป็นปัจจัยสำคัญนะครับว่าทำไมอ่ะเราถึงควรแก้ไขตาครับตั้งแต่เริ่มนะครับก็วันนี้นะครับเราก็อยู่กับน้องหมอกนะครับก็เป็นเคสตัวอย่างนะครับที่ผมจะมาแชร์เรื่องราวของชั้นตาผู้ชายให้ฟังนะครับน้องหมอกนะครับก็มาปรึกษาผมก่อนหน้านี้แล้วครับเรื่องของปัญหาเรื่องของชั้นตาที่ไม่เท่ากันสองข้างนะครับแล้วก็ทำให้น้องหมอกเนี่ยรู้สึกว่าไม่ชอบแล้วก็ไม่มั่นใจเลยอยากจะแก้ไขนะครับดังนั้นเนี่ยในเคสเนี้ยน้องหมอกอ่ะ request นะครับชั้นตามานะครับ reference มาเป็นประมาณนี้นะครับก็อย่ามาดูนะครับว่าน้องน้องหมอกเนี่ยหลังทำเนี่ยจะเป็นอย่างไรบ้างผมก็จะพยายามจำลองนะครับชั้นตาให้ดูนะครับอ่าไหนลองลืมตาสิครับผมก็ว่าน่าจะอยู่แถวแถวนี้นะครับชั้นตาของน้องนะครับสุดท้ายนะครับก็อยากจะฝากนะครับถึงผู้ชายนะครับที่อยากจะทำตาสองชั้นหรือมองหาข้อมูลอยู่นะครับก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นว่าทำแล้วเนี่ยมันจะชั้นสูงเกินไปกลัวว่ามันจะหวานเกินไปมันจะสาวเกินไปหรือเปล่านะครับคือผู้ชายเราเนี่ยถ้าเกิดผู้ชายเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์เลยชั้นตาก็เลือกได้นะครับถ้าเกิดจะเอาชั้นตาหลบในนะครับแต่ถ้าเกิดผู้ชายที่ไม่ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับก็อาจจะเป็นชั้นตาที่สูงขึ้นมาหน่อยนะครับสำหรับการทำตาสองชั้นในผู้ชายนะครับเราก็อาจจะไม่ได้ทำเพื่อความสวยงามเพียงเดียวนะครับแต่เรานะครับยังสามารถที่จะทำเพื่อเป็นการรักษาได้ด้วยนะครับอย่างเช่นเคสที่มีปัญหากล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับเราสามารถแก้ไขกล้ามเนื้อตาให้ตาดำดูโตได้โดยที่ยังคงชั้นตาเท่าเดิมนะครับสำหรับคุณผู้ชายนะครับที่มีปัญหาแบบนี้และกังวลอยู่นะครับก็ไม่ต้องกังวลนะครับสามารถเข้ามาปรึกษาและพูดคุยกันก่อนได้นะครับที่ The Art Clinic นะครับสุดท้ายก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด follow กดติดตามนะครับกด repost หรือสั่นกระดิ่งไว้ก็ได้นะครับขอบคุณครับ